เครปเย็นแป้งนุ่มๆ ขนมง่ายๆ ไม่ใช้เตาอบขายได้ชิ้นละ สิบถึงสิบสอง บาท นำวัตถุดิบทุกอย่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เทรวมกันคนให้เข้ากันจากนั้นนำไปกรอง แบ่งแป้งที่กรองแล้วมาผสมสีผสมอาหารตามชอบ นำกระทะขนาด สิบ นิ้วมาตั้งไฟให้พอร้อนทาน้ำมันพืชเครื่องบางๆให้ทั่วพิกัดของที่ใช้ในคลิปอยู่ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์นะคะ คนแป้งให้เข้ากันตักใส่กระทะเอียงกระทะไปมาให้แป้งไหลไปให้ทั่วๆ นำแป้งผสมสีต่างๆมาหยดลงไปก่อนที่แป้งจะสุกใช้ไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีฟองอากาศผุดขึ้นมาทั่วผิวของแป้ง แซะขอบแป้งคว่ำบนตะแกรงพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท นำแป้งที่เย็นสนิทแล้วมาตัดแบ่งครึ่ง นำแป้งมาพับทบเป็นสามเหลี่ยม บีบวิปครีมใส่ลงไปตรงกลาง พับแป้งปิดครีมนำถุงแก้วขนาด หกคูณแปด มาตัดแยกออกเป็นสองชิ้น นำถุงแก้วแต่ละชิ้นมาจับม้วนเป็นกรวยแปะสกอตเทปใสใส่เครปเย็นลงไป ตัดถุงส่วนเกินออกพับ แปะสกอตเทปใส หาสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักมาแปะ พิกัดสติ๊กเกอร์อยู่ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์นะ